ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ทำข้าวต้มกุ๊ยทานกันนะครับ แล้วก็มีกับข้าวนะครับอ่าในจานนี้ก็จะเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับ ทอดแล้วก็เอามายำนะครับผมอ่าส่วนในชามนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีตุ๋นเห็ดหอมนะครับเอามาอุ่นนะครับทำไว้หลายวันแล้วนะครับเอามาอุ่นนะครับทำไว้หม้อเบ้อเร่อเลยครับ ส่วนในชามนี้ก็จะมีปลาข้าวสารนะครับ มีแคลเซียมสูงนะครับ แล้วก็มี กุนเชียงนะครับ แล้วก็มีปลาข้างเหลืองนะครับ ปลาข้างเหลืองก็จะออกรสหวานนะครับ แล้วก็เนื้อเขานิ่มนะครับ ทอดให้ดีๆ ก็จะอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเมนูเช้านี้นะครับ เมนูประหยัดนะครับ ผมไม่ไม่ได้ไปซื้อกับข้าวที่ไหนนะครับ เป็นกับข้าวที่มีอยู่ในตู้เย็นนะครับอ่านะครับ มาทานด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดกดติดตามต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผม แฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ นี่ครับร้อนๆอยู่เลยนะครับ อ่ามาทานด้วยกันนะครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ